เดือนข้างหน้าชีวิตคุณเป็นอย่างไรบ้าง ให้ไพ่เล่าเรื่องนะคะ เป็นการสุ่มดวงนะคะ ไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่ง หากต้องการดูดวงส่วนตัวทักเข้ามาในกล่องข้อความนะคะ อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะไปได้นะคะ ข้อที่สอง อีกสามเดือนข้างหน้าจะเป็นเช่นไร อัสซูโร อัสซูรานะคะ นางฟ้าอัสซูราบอกผ่านไพ่ว่าในอนาคตอันใกล้นี้คุณจะได้ผลลัพธ์ที่คุณต้องการ จงมีศรัทธาและความอดทน และอย่าพยายามบังคับเหตุการณ์ที่กำลังจะมาถึงนะคะ โฟกัสให้ถูกจุด อย่าบังคับให้ใครทุกคนมาถูกใจในสิ่งที่คุณทำ จงปล่อยวางนะคะ แล้วก็อย่ายึดติดกับผลลัพธ์นั้นนะคะ ต่อมานะคะ ไพ่ใบที่สอง อัครทูตสวรรค์กาเบรียลนะคะ บอกคุณว่าคุณมีภารกิจสำคัญในชีวิต คุณเก่งด้านการสื่อสาร และศิลปะ อย่าปล่อยให้ความไม่มั่นคง หรืออุปสรรคต่างๆ มาฉุดรั้งคุณไว้ ทูตสวรรค์กาเบรียลจะช่วยคุณ ไพ่สุดท้ายชีวิตของคุณจะเป็นเช่นไร อีกสามเดือนข้างหน้านะคะ อัครทูตหรือเทวดาอูริเอลเนี่ย บอกผ่านไพ่ถึงคุณว่า ให้คุณควบคุมอารมณ์ของคุณให้อยู่ในเชิงบวก คุณกำลังได้รับการเยียวยา คือการเดินทาง จะพบอุปสรรคอะไรต่างๆ นานามากมาย เป็นบททดสอบ ให้คุณควบคุมอารมณ์ให้อยู่ในเชิงบวก เมื่อคุณควบคุมอารมณ์ของคุณให้อยู่ในเชิงบวกแล้ว จะช่วยให้คุณเปิดใจรับความรักที่ยิ่งใหญ่ขึ้น คือจะมีชุมชนสังคมทุกสังคม เขาจะเปิดใจให้ความเชื่อถือ ให้ความมั่นใจกับคุณ ให้ความรักกับคุณมากขึ้น ให้คุณปลดปล่อยตัวเองจากความโลภ ความโลภ โกรธ หลง ให้อภัยตนเองในสิ่งที่ผ่านมา ไม่มีใครที่จะ ไม่มี ไม่มีใครที่จะแบบกลับไปเปลี่ยนแปลงอดีตที่ผ่านมาได้ ให้อภัยความผิดพลาดของตนเอง แล้วก็ให้อภัยผู้อื่น ใครทำอะไรให้คุณโกรธเคือง ให้อภัยเขานะคะ เมื่อคุณทำแล้ว ทูตสวรรค์บอกว่าจักรวาลหรือพระผู้สร้างจะเปิดฟ้าเปิดหน้าต่างในด้านการงาน การเงิน และโชคดีอื่นๆ มาให้คุณค่ะ ขอให้คุณโชคดีนะคะ อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้คุณพลาดในคลิปถัดไปค่ะ ขอบคุณค่ะ